สวัสดีค่ะเด็กๆครูหนิงนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราพบกันวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ วันที่สี่ของสัปดาห์คือวันอะไรคะลูก วันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กันเรื่องแรกรับประทับใจนะคะ วันนี้คุณครูหนิงก็จะมาพูดถึงชื่อศูนย์และก็ชั้นเรียนของเด็กๆนะคะ เราอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสะปะทุม ตั้งอยู่หมู่ที่สิบ ตำบลนิคมเขาบอกแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เรามีห้องเรียนอยู่สองห้องเรียน ห้องเรียนที่หนึ่ง ห้องเรียนของพี่ อนุบาลสามขวบ คุณครูของห้องเรียนนี้ก็คือคุณครูหนิง และอีกห้องนึงก็คือห้องเรียนของน้อง อนุบาลต่ำกว่าสามปี คุณครูที่สอนอยู่ห้องนั้นก็คือคุณครูรุนนะคะ เรามีครูอยู่สองคน คนหนึ่งสอนห้องสามขวบ ก็คือครูหนิงสอนห้องพี่ แล้วก็คุณครูรุนสอนห้องน้องสองขวบนะคะ เราอยู่ศูนย์อะไรคะลูก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสะปะทุม พูดตามครูสิคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดสะประทุม ตั้งอยู่หมู่ที่สิบ ตำบลนิคมเขาบ่อแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ศูนย์ของเรา มีคุณครูกี่คนคะ สองคน ครูอะไรกับครูอะไรคะ คุณครูหนิงกับคุณครูรุนนะคะ เราอยู่ศูนย์อะไรนะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสะปทุม เก่งมากค่ะลูก ตั้งอยู่ตำบลอะไรคะ ตำบลนิคมเขาบ่อแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานให้ฟังหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่อง กุ๋งกิ่งไปโรงเรียน เรื่องโดยมนฤดีทองกอย ภาพโดยชาตรีศรีพล ศรีพลแผ้วนะคะ กุ๋งกิ่งไปโรงเรียน เอกเอกเอกไก่โก่งคอขัน ดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า กุ๋งกิ่งงัวเงียตื่นนอน เอาหน้าซุกหมอนขอนอนต่ออีกหน่อยนะ แม่ปลุกลุกเถอะกุ๋งกิ่ง ขี้เศร้าจริงๆเลยนะลูกจ๋า รีบตื่นล้างหน้าแปรงฟัน วันนี้วันสำคัญจำได้ไหมจ๊ะ กุ๋งกิ่งตื่นขึ้นทันใด พลันนึกขึ้นได้ วันเปิดเทอมนี่นา รีบล้างหน้าแปรงฟันเร็วไว ใส่ชุดนักเรียนใหม่ เอาแป้งทาหน้า ปีนปีน เสียงแตรรถดัง รีบวิ่งหน้าตั้งไปก่อนนะแม่จ๋า ตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่ กุ๋งกิ่งดีใจยิ้มแป้นเลิงล่า กุ๋งกิ่งเดินเข้าประตู สวัสดีค่ะคุณครู หนูมาแล้วค่ะ เข้าแถวร้องเพลงชาติไทย ออกกำลังกายเหยียด ยืดแขนเหยียดขา เจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดี ชวนกันระบายสีศิลปะหรรษา เล่นสนุกกลางแจ้งตอนสาย เล่นทรายปีนตะข่าย ไม้ลื่นชิงช้า ใกล้เที่ยงล้างมือสะอาดสะอ้าน กินข้าวกลางวันอ้ำอร่อยดีจ้า เสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนชุดนอนสีหวานประแป้งเต็มหน้า นั่งล้อมวงตรงหน้าคุณครู คุณครูขาพวกหนูอยากฟังนิทานหรรษา คุณครูใจดีเล่านิทาน เรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางฟ้า ได้ฟังนิทานแสนสุขใจ กุ๋งกิ่งหลับสบาย สายลมพัดมา ตื่นนอนตอนใกล้บ่ายคล้อย เก็บที่นอนเรียบร้อย ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณครูเปิดเพลงแสนสนุก กุ๋งกิ่งรีบลุกยักย้ายซ้ายขวา ชวนเพื่อนเพื่อนมาเลิงระบำร้องเพลงเต้นลำลันลันลันลา เก็บของเตรียมตัวกลับบ้าน สนุกสนานทั้งวันกุ๋งกิ่งยิ้มร่า ขึ้นรถยิ้มแย้มแจ่มใส โรงเรียนจ๋าบายบาย พรุ่งนี้มาใหม่จ้า จบแล้วค่ะเด็กๆ ตบมือให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูเล่านิทานให้ฟังเด็กๆต้องตบมือให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ในนิทานเขากล่าวถึงใครคะ เด็กคนที่เขากล่าวถึงชื่ออะไรคะลูก ชื่อกุ๋งกิ่ง กุ๋งกิ่งทำอะไรคะ กุ๋งกิ่งจะไปโรงเรียน ตื่นนอนมาคุณแม่ไปปลุก กุ๋งกิ่งก็รีบลุกอาบน้ำล้างหน้าล้างตา แล้วก็ไปกินข้าว แต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นรถโรงเรียนมา มาโรงเรียนแสนสนุกไหมคะลูก มีเพื่อนมากมายเลย กุ๋งกิ่งบอกสนุกจริงๆ คุณครูก็ใจดี เล่านิทานให้ฟัง มีอาหารให้กิน เหมือนเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนมาโรงเรียน ตื่นนอนตอนเช้าอาบน้ำหรือเปล่าคะลูก อาบน้ำ แปรงฟันหรือเปล่าคะ แปรงฟัน ล้างหน้า แต่งตัวด้วยเนาะ ปะแป้งด้วยเนาะ จะได้หอมๆ เวลาอาบน้ำอย่าลืมถูสบู่นะคะ ถ้าไม่ถูสบู่จะหอมไหม ไม่หอม ใช่ไหมคะ มาโรงเรียนร้องไห้ไหมคะลูก ไม่ต้องร้องไห้หรอก เพราะที่โรงเรียนมีใครคะ ที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมายเลยใช่ไหมคะ คุณครูใจดีไหมคะ คุณครูก็ใจดีไม่ดุด้วยใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆมาโรงเรียนไม่ต้องร้องไห้นะคะ เข้าใจไหมคะลูก คนไหนไม่ร้องไห้มั้งคะ เก่งค่ะ คนไหนมาโรงเรียนไม่ร้องไห้คนนั้นเป็นคนเก่ง ถ้ามาโรงเรียนแล้วยังร้องไห้ แสดงว่ายังไม่โต ไม่เก่งนะคะ อยากเป็นคนเก่ง อยากเป็นเด็กดีมาโรงเรียนไม่ต้องร้องไห้นะคะ ที่โรงเรียนมีเพื่อนเยอะแยะ มีคุณครูใจดี ใช่ไหมคะ อ่า วันนี้เด็กๆก็รู้แล้วว่าเราเรียนอยู่อะไรคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสระปทุม มีห้องเรียนอยู่กี่ห้อง สองห้อง ห้องพี่สามขวบ คุณครูหนิงสอน ห้องน้องสองขวบ คุณครูรุนสอน ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะลูก เก่งมากเลย อ่า วันนี้คุณครูก็มีเป็นงานให้เด็กๆอีกแล้ว วันนี้ระบายสีโรงเรียนนะคะ ระบายให้สวยงามเลยนะคะลูก อ่า โรงเรียนของเราน่าอยู่ อย่าลืมนะคะ อ่า เก่งมากค่ะ วันนี้คุณครูหนิงขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเด็กๆ